มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้ำมุนค่ะ น้ำมุนเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นเต่าเข้าบ้านตัวบักใหญ่ค่ะ ในความฝันน้ำมุนได้เอาแป้งทาเห็นตัวเลขสามตัวค่ะ สิเป็นตัวใดไปฟังเบิ่งเอานำกันค่ะ กับความฝันของน้ำมุนค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำมุนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้ำมุนฝันดี งวดที่แล้วก็เข้าเนาะน้ำมุนเนาะ
จ้ะ
เลขของน้ำมุนเข้าค่ะ ฝันเห็นผีพ่อผีแม่ งวดนี้เพิ่นบ่มาอีกบ่น้ำมุน ผีพ่อผีแม่
บ่
ฝันเห็นเพิ่นบ่
มาเลย บ่ บ่มาเลย
บ่มาเลยเนาะ
แม่น
ฝันเห็นพ่อเห็นแม่เข้าอีหลีไปเนาะน้ำมุนเนาะ
แม่นจ้ะ
สองวีคซ้อนนะเด้ ฝันเห็นพ่อเห็นแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ ฝันรอบแรกก็ฝันเห็นพ่อกับแม่แบบบ่ได้กลับเนาะน้ำมุนเนาะ
บ่ได้กลับ
มารอบสองอีกก็ฝันผิดแต่ว่าเพิ่นเอาแม่น้อยมานำเนาะ ก็เข้าอีกคือเก่า
เข้า 64
ค่ะ มางวดนี้น้ำมุนบ่ได้ฝันเห็นเพิ่นเนาะ
บ่
ฝันจังไดน้ำมุนรอบนี้
โอ้ ฝันเห็นพญาเต่ามาแล้ว พญาเต่าเพิ่นขึ้นมาหา
พญาเต่าขึ้นมาหา
แม่น เพิ่นขึ้นมาฮอดเฮือน ย่างขึ้นมาฮอดเฮือน โอ้ย เห็นบาดนี้ ไปอุ้มเอาขึ้นมาแล้ว อุ้มขึ้นมา มาทาแป้งทางหลังเพิ่น
ในความฝันน่ะ
แม่น ย่างมา เพิ่นย่างมาแต่ทางมาฮอด โอ้ย เข้าเฮือนเลย เต่านี่ย่างเข้าเฮือนเลย
ใหญ่บ่น้ำมุน
โอ้ย ก็เต่าใหญ่เลยเนาะ
บักใหญ่เลย
แม่น เต่าใหญ่เลย มาฮอด โอ้ย ก็เลยอุ้มขึ้น อุ้มขึ้นก็เลยว่า โอ้ย ให้อันข้าน้อยขอเลขแหน่ ว่าซั่น แต่ว่ามึงไปมึงมา เอาแป้งมาทา ลูบไปลูบมา อู้ย เห็นเลข 5 ตัวแบบงามเลย
ห้านี่งามคัก
แม่น งามคัก บาดนี้มันทางหลังเพิ่น
เห็นห้าก่อนบ่น้ำมุน
เห็นห้า ห้ามันอยู่กลาง แต่ว่าตอห้านั่นเริ่มเห็นก่อน แต่มึงไปมึงมาบาดนี้ เลข 7 อยู่ทางหน้า แล้วก็เลข 7 อยู่ทางหลังบาดนี้ เจ็ดสองตัวโฮมกันอยู่จัง เลข 5 อยู่ทางหน้า
แล้วอยู่ทางหน้าคืออยู่กลางน้ำมุน
อยู่กลาง อยู่กลาง เลข 7 อยู่ทางหน้า อยู่ทางหลัง ทีแรกนั่นเห็นเลข 5 ก่อน
ค่ะ
บาดนี้มึงไปลูบไปลูบมาบาดนี้ เลข 7 ผัดอยู่ทางหน้าเลข 5 ทางหลังเลข 5 ก็เป็นเลข 7 อีก
เจ็ด
เต่าก็เต่าเว้าได้
เต่าเว้าได้
แม่น
เพิ่นเว้าจังไดน้ำมุนเต่า
ห่วย เพิ่นว่า มึงสิซื้อเอาเด้อ เพิ่นว่า ให้มึงตีใส่เต่ากับเลข เพิ่นว่า
ตีใส่เต่า
ให้มึงตีใส่พญาเต่ากับเลข ตีใส่พญาเต่ากับเลข เจ้าของก็ได้จับขึ้นมา จับเต่าโจมขึ้นมา
เพิ่นให้ตีเต่ากับเลขใส่กัน จับนี่น้ำมุนนี่
จับก็เป็น 7 มือก็เป็นห้า เต่าก็เป็นสาม
เต่าเป็นสาม
แม่น
ให้น้ำมุนตีนี่573
แม่น
โอ้
แต่เลขอยู่เต่านี่มัน757 เพิ่นบอกย้ำแต่ว่าให้ตีเอาเลขอยู่นำเต่า
น้ำมุน
แล้วก็ตีเต่า เพิ่นว่า พญาเพิ่นเว้าได้
ที่น้ำมุนเห็นนี่ เป็นห้าเป็น757
แม่น
แต่ว่าน้ำมุนนี่ตีเลขเต่าตัวใดน้ำมุน
753
753
แม่น
ตัวนี้ตีเอาเนาะน้ำมุนเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่
ตีเอา
เพิ่นบอกว่าให้ตีเอาเอาเลขอยู่ในเต่านำเนาะ
แม่น เต่าก็สามอยู่แล้ว เต่าสามมาแต่ใด
เต่าเป็นสามบ่น้ำมุน
แม่น ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่าง บ่ แต่น้ำมนต์บ่รู้ แต่ความอันนี้ของน้ำมนต์นั่น เต่านั่นเป็นสาม
น้ำมุนนี่ฝันเห็นเต่ายามใดตีสามโลด
แม่น
แต่ว่าส่วนมากนี่เพิ่นสิตีสี่เนาะน้ำมุนเนาะ
บ่รู้
แต่ว่าสำหรับน้ำมุนนี่ตีเป็นสาม
แต่ว่า แม่น
ค่ะ ที่แบบน้ำมุนฝันเกี่ยวพ่อนี่ล่ะว่าพ่อเป็นหาเนาะ
แม่น แม่เป็นหก
ส่วนมากนี่เขาตีผู้ชายนี่สิเป็นหกน้ำมุนผัดตีผู้หญิงนี่
แม่น เป็นหก
เป็นหกเนาะ
แม่ แม่น
ค่ะ เต่าน้ำมุนตีเป็นสาม753ตีออกจากเต่าเอามือจับนี่
ซื้อ แม่น จับขึ้นจับลงเอา ใส่ขึ้นใส่ลงเอา
ค่ะ
แล้ว
หมุนเอาในนี่บ่น้ำมุน
แม่น
แต่ว่า สองตัวน้ำมุนมักตัวใดน้ำมุน
มันมัก77แหล้วงวดนี้
77
แม่น
โอ้เป๋า77เนาะน้ำมุนเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นเลขเป๋า77สำคัญอยู่เด้น้ำมุน บ้านเลขที่นี่
บ้านเลขที่ก็158แล้วค่ะ เต่าย่างเข้าในเรือนเลย
158
58มันก็ออกไปแล้วเดะ แม่น บ้านเลขที่158
เอากันไว้เนาะน้ำมุนเนาะ
แม่น
เพราะว่าเต่าเขาในบ้าน158ออกไปแล้วเนาะน้ำมุนเนาะ
แม่น
ก็บ่แน่มา15ก็เป็นเด้
เนาะ
ค่ะ
เลข7กับเลข1ตัวเดียวกันเนาะ เลข 8กับเลข3ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ ค่ะงามบ่น้ำมุนวะ
อยู่ในหั้นล่ะ เลขน่ะ บ่ไปไสดอก อยู่ในหั้นล่ะ
อยู่ในนี่บ่น้ำมุน
แม่น
มั่นใจเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา กลับหน้ากลับหลังเอา
ค่ะ
จำไว้แต่ว่าเลข 7 กับเลข 1 มันตัวเดียวกัน เลข 3 กับเลข 8 ตัวเดียวกัน
3 กับ 8 ตัวเดียวกัน
แม่น
ค่ะ แต่ว่าก็ให้หมุนเอา ก็สำคัญแฮงก็คือเต่าเข้าบ้านนี่แหล้ว
แม่นจ้ะ
ตัวบักใหญ่ย่างเข้าไปในบ้าน ให้น้ำมนต์นี่ทาแป้งเอาเลข
บัดนี้เห็นเต่าย่างเข้ามา ย่างเข้าในบ้าน จนเอิ้นผัวออกมาเบิ่ง เพิ่นก็บ่ออกมา เจ้าของจับเต่าขึ้นมาวาง อู้ เห็นเลขแบบงาม เต่าบักใหญ่เลย อู้ โจมขึ้นก็บ่ไหวเนาะ
ค่ะ
ใหญ่หลายเต่า
ค่ะ สำคัญบ้านเลขที่ละ บูเข้าไปเลยเนาะ
โอ้ย เพิ่นก็เข้าไปอยู่พุ้นแหล้ว กลางเลาะรถ
น้ำมนต์ก็เอามือโจมบ่
แม่น โอ้ย ตัวใหญ่หลายโจมก็บ่ขึ้น พี่น้องเอ้ย
ค่ะ เป็นคลิปสองของน้ำมนต์ค่ะ ก็บ่ไกลกันกับคลิปแรกเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้า
คลิปแรกของน้ำมนต์ที่น้ำมนต์ปล่อยไปนี่ก็ 567 เนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ 57
57
567 69 เรื่องราวความฝันของน้ำมนต์มีหยังเพิ่มบ่น้ำมนต์
บ่จ้า ฝันส่ำนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สุขๆ มันๆ กับน้ำมนต์ค่ะ มาสรุปตัวเลขของน้ำมนต์เนาะค่ะ ตัวเลขของน้ำมนต์ค่ะ 757 ค่ะ 757 น้ำมนต์เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นเต่าใหญ่ค่ะ ย่างเข้าบ้านน้ำมนต์ค่ะ น้ำมนต์เพิ่นจับเอาไปขอเลขค่ะ เอาแป้งทาให้ค่ะ ขอเลข เห็นเลข 5 ชัดเจนค่ะ อยู่กลาง เห็นเลข 7 อยู่หน้า เห็นเลข 7 อยู่หลังค่ะ น้ำมนต์ตีเป็นตัวเลข 757 ค่ะ เพิ่นตีจากฝันค่ะ ตีจากฝัน จับเป็น 7 มือเป็น 5 แต่ว่าเต่าเพิ่นตีเป็น 3 ค่ะ น้ำมนต์ฝันเห็นเต่าตีเป็น 3 ค่ะ 753 บ้านเลขที่เต่าเข้าค่ะ เข้าบ้าน 158 ค่ะ 158 สองตัว น้ำมนต์เพิ่นมัก 77 ค่ะ วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกะสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับตัวเลขของน้ำมนต์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ